ที่ไม่สู้เพราะมีเหตุผล โป๊ปธนวรรธน์พูดแล้ว หลังเจอทัวร์ลงไม่สู้เพื่อพุดตานยอมถวายตัวขุนหลวง ต้องบอกเลยว่าโดนทัวร์ลงหนักมากเลยก็ว่าได้สำหรับพ่อฤทธิ์โป๊ปธนวรรธน์พระเอกแห่งพรหมลิขิตที่โดนคนดูฉาวรัวๆว่าดูไม่สู้เรื่องความรัก ไม่สู้เพื่อนางเอกอย่างพุดตาน ทั้งในอดีตชาติเมื่อพันปีก่อน ก็ไม่พาหนีแต่แรก พอมาชาตินี้ที่นางเอกตัดสินใจทิ้งยุคปัจจุบัน เพื่อมาอยู่ด้วยกันกับคนรักในสมัยอยุธยา เขาก็ไม่ยอมสู้เหมือนเดิม พอพุดตานจะต้องถวายตัวให้ขุนหลวงท้ายสระพระเอกก็ไม่ค้านไม่สู้ไม่ปกป้อง ได้แต่เศร้าเสียใจ แต่จะไม่ทำอะไรเลย บอกให้เป็นหน้าที่ของเดซินี่ส่วนสุดท้ายนางเอกต้องสู้ ยอมเสี่ยงด้วยการปฏิเสธขุนหลวงด้วยตัวเอง ซึ่งก็ทำเอาคนดูอยากจะกรี๊ดด้วยความโมโหแทนนางเอก แถมยังอยากจะเชียร์ให้ลงเอยกับขุนหลวงท้ายสระไปเลย ให้รู้แล้วรู้รอด แถมในตอนล่าสุดขุนหลวง ก็ต้องออกตัวช่วยให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกันไปอีก ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้โป๊ปและเบลล่าได้เปิดใจในช่วงจักรวาลพรหมลิขิตโดยเบลล่าบอกว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างสำคัญ พุดตานเขาจะเป็นคนประกาศจุดยืนกับขุนหลวง เป็นความกดดันในซีน ความรู้สึกเราที่ต้องพูดกับขุนหลวงทำยังไงดีให้มีความชัดเจน ความสุภาพ เอาจริงๆคือกลัวโดนตัดหัว เราไม่รู้ว่าที่พูดออกไปจะเป็นยังไง แต่ยังไงซะก็ไม่ยอม ตอนแรกพุดตานไม่เข้าใจพ่อฤทธิ์ว่ารักเราทำไมไม่บอกไปเลย สุดท้ายเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเงื่อนไขของความเชื่อในสมัยนั้นด้วย และอะไรต่างๆ ขณะที่โป๊ปก็เผยว่าจริงๆตัวฤทธิ์เล่นยากมาก คือบทพูดไม่ได้เยอะมาก แต่อารมณ์ของตัวละครค่อนข้างยาก มันมีหลายอารมณ์ ตัวพุดตานเราก็รักมาก ส่วนขุนหลวงก็เหมือนเพื่อน เหมือนพี่เหมือนน้อง แล้วเขาก็เป็นกษัตริย์ที่เราเคารพบูชาเทิดทูนในชีวิต การแสดงออกมามันซับซ้อนมากข้างในนั้น รักก็รักพุดตาน แต่ขุนหลวงก็เคารพ ซื่อสัตย์ เหมือนทหารที่จงรักภักดีเป็นฟีลนั้น